เนี่ยแล้วพอนัดกันมาเยอะๆทีไรอะวอดวายทุกที แม่งจะต้องมีคนมาสายมีคนมาก่อน
หนูนั่งรถเมล์มาคันเดียวกับพี่พีทแต่หนูไม่รู้
แล้วก็มีคนตรงเวลา ไม่รู้ว่าพีทอยู่ในรถ
ใช่
อาการหนักนะ
จนลงรถอ่ะ แล้วเดินตามหลังกันมา พี่พีทอยู่ไหนอ่ะ
บอกว่าไม่ไม่เห็น
เออ ไม่เห็นหนูไม่
เข้าใจแล้วทำไมใส่แว่นกันทั้งคู่
ผมไม่เห็นแล้วแต่แต่ผมไม่ทัก
เข้าใจแล้ว โอเคสวัสดีทุกคนมากๆเลยนะครับกล้องถ่ายเพื่อน อี พี นี้เราพาทุกคนมาที่ ICONSIAM เนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้ช่วงสิ้นปีพอดีและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงบรรดาชาวตากล้องอย่างพวกเราเนาะเราก็ย่อมมีดีมาในการที่อยากจะถ่ายในช่วงแบบแสงไฟช่วงสิ้นปีก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่อยู่แล้วและแน่นอนผมก็ไปเจอในเว็บเช่นเดียวกันว่าที่ ICONSIAM เนี่ยเขามีการจัดงานแบบ illumination ก็เลยทักไปชวนพีทแล้วก็พี่แมนแล้วก็อีกคนนึงน้องจีน่าคนนี้นะที่ใส่แว่นอยู่มากันแบบว่านัดหมายแบบฉุกละหุกมากแต่ว่าภาพถ่ายวันนี้จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะไป หน้าน้องงงมากแบบให้ให้หนูดูอะไรครับ
น้องแบบออกไปเถอะค่ะ
ให้หนูดูอะไรอยากจะติดแฮชแท็กว่า save น้องมากเลย save น้อง วันนี้เก็บไฟเก็บแต่โฟกัสนะกูบอกเลยแบบสมองกูสิ้นคิดมากมองที่ไฟมองที่ไฟไม่ต้องมองพี่ อันนี้เราเราอยู่กันตรงนี้ถูกแล้วเราอยู่ตรงนี้ถูกแล้วแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไปตรงไหนวะ ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ เออได้อยู่ได้อยู่มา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  ตาปืนตั้งแต่เริ่มถ่ายเลย เราหันข้างนิดนึงก็ได้ลูก เออดีเหยียดแขนแน่ตรงๆหน่อยเออ เฮ้ยแต่ตอนนี้เหมือนฟ้ามันเริ่มมืดแล้วนะพี่ว่าไปตามไอ้เสาตรงทางเข้าที่เราเข้ามาไฟมันโอเคมันไม่แรงเกินไปแล้วมันได้โฟกัสด้วยได้ bokeh ด้วยว่าแต่พี่แมนกับจีน่าไปไหนแล้ว
ไปไหน เราจะถามเลย
เนี่ยพอมาพอมากันอย่างเงี้ยนี่ขนาดไม่กี่คนนะไม่หลงกันเลย จีน่าเอาเสานี้จีน่าเสานี้เลย เดี๋ยวโทษนะโทษนะโทษนะพวกกูต้องกิมมิกนี้ละ แป๊บนึงมองมองมาที่กล้องมาที่กล้องก่อน เออดีดีแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่พอยิ่งมืดแต่ยิ่งสวยนะเอาจริงๆทำเป็นเล่นไปเด้อ เอ้ย นั่งลงพื้นใช่นั่งแล้วก็มองหน้ามาที่กล้อง
สีเหลืองก็มาแล้วครับ
อ่ะมองมามองมามองเลยมองมาเลย อันนี้คืออะไรอ่ะพวกสัตว์เหรอนักสัตว์เหรอหรืออะไร มองหน้าตรงได้เลยนะมองหน้าตรงได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเงาไปละ
แว่นเลย โอ้เต็มตัวเลย
พี่แมน อันนี้ fix ห้าสิบมันสว่างจ้าไป
ปรับ speed นี่
ปรับ speed แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าไฟมันกระพริบเข้าใจปะยอมใช้เลนส์ F แคบนั่นแหละ
ตั้งหลังนี้อ่ะไป
พี่ว่าอยากให้เราใส่แว่นดีกว่า
เหรอ
เออพี่ว่าใส่แว่นโอเคกว่า ไหนว่าพี่แฟมจะมาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยงงนะบางทีพี่ก็งงกับเขานะ
เดี๋ยวผมโทรเองเดี๋ยวผมโทรเอง
ได้เลยน้อง ใจเย็นก่อนนะ
นั้นจินตนาการไงเป็นแค่
เอาจริงๆไฟมันมีหลายมุมหลายโซนมากเลยนะติดอย่างเดียวคือแบบคนมันเยอะมากแล้วเวลาถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานในการที่เราต้องหลบคนจะต้องมาเดินซอกแซกเหมือนอย่างตอนนี้ก็ยังต้องซอกแซกอยู่ เกิดมาเพื่อเจาะงานนี้ จีน่า จีน่าเดี๋ยวเดี๋ยวมากับพี่ก็ได้มาเดี๋ยวจีน่าไปอยู่ระยะไกลตรงนู้นเลยนะเพราะว่าพี่ใช้เลนเลนเจาะเลย เอ้ยพี่ว่าท่านี้โอเคนะพีทได้เลย พวกลงพวกเรือด้วยนะเนี่ย ตรงตรงหน้าพี่อะเดินหน้าขึ้นมาหนึ่ง stop พร้อมนะหนึ่งสองสาม ตอนนี้หกโมงห้าสิบแน่ใจใช่ไหมว่าพี่แฟมจะมาเวลานี้แกมีความมานะอยู่นะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่ว่าแกมาแล้ว
แกมาช่วงเวลาที่เราเนี่ยเหงื่อแตกซิกกันแล้วนะ
คือว่าแกคงเหงาแหละ
เออ
ช่วงนี้แกคงเหงา
นี่นี่มีสะพานตรงนี้ต่อ เพิ่งรู้ว่าวันนี้มีลุลามาเล่นดีกว่าด้วยเอ้ยรอกันก่อน
ความหวัง กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึง เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีไอ เดินเข้ามาในใจฉันที ไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องที่จะบอกแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจเธอ ถ้าสุดท้ายเธอต้องการจะไป แค่ครั้งตั้งแต่ที่เธอนั้นที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงครั้งเดียวที่จะพบเธอ ในวันนี้ให้ทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
แล้วลุงแฟมก็เพิ่งจะมาตอนนี้เขาเล่นคอนเสิร์ตกัน พลาดเลยพลาดถ่ายรูปใช่ไหม ทำไมเลิกงานกี่โมงเนี่ย
เลิกงานห้าโมงเย็น
อ๋อเลิกงานห้าโมง
เป็นเพลงจริงแล้วน่ารัก
อ๋อ เออพีทไปไหนเนี่ย พีทอ๋อไปรับอ๋อรู้แล้ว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 รู้รู้กันอยู่ รู้รู้กันอยู่
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ Illumination สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับ food truck ที่สวยสดงดงามขนาดนี้ก็สามารถมาได้ที่ ICONSIAM ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยาวๆเลยนะฮะ
เป็นเอกฉันท์นะสรุปหาของกินนะงั้นปิดคลิปเลยนะงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคือที่ต้องปิดเนี่ยบอกเลยแบตมันจะหมดแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย คืออย่างนี้พี่ขอโทษนะจีน่าหน้าแกบาน <laughs> พี่ต้องพูดตรงๆมึงไม่ควรหันหน้ามา สภาพแกไม่ต่างจากพี่ในตอนนี้
บานพอกัน
ใช่
บานทุกคนในแก๊ง
ครึ่งตัวครึ่งตัว ได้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  เออไม่ต้องถามเยอะถ่ายถ่ายไปเถอะ <laughs> ไอ้ถ่ายก็ถ่ายไปวันนี้แต่ละคนทำให้กูหงุดหงิดทั้งวันเลยนะเนี่ย เออเพิ่งเห็นในไลน์เห็นว่าพี่แฟมจะมาด้วยใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะแกทำงานที่ไหนนะชลบุรีที่นี่ที่ไหนเจริญนครเจริญนครจากชลบุรีมาเจริญนครโคตรมานะพยายามเลยนะเอาจริงๆ
ผมพยายามสุด
พี่มีปัญหาอย่างนึงว่ะปัญหาอะไรครับคือตอนเนี้ยคอนเสิร์ตรู้ลาก็อยากดูนะแต่หิวกูก็หิวอ่ะเราเลือกอะไรดีบ้างวะตอนเนี้ย
เธอ
คือคือไปซื้อมากินคืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเราเดินไปซื้อตอนเนี้ยที่ที่เรายืนอ่ะ เราไม่สามารถกลับมาดูบัลลังก์ได้แล้วนะ ปัญหาแม่งอยู่ตรงนี้แหละ